ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ທີ່ບ້ານນາໃນພີ່ນ້ອງ ອອກມາໜ້າຄືເກົ່າອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍມື້ນີ້ ຫຼັງຈາກມາແຕ່ປາກເຊພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ທັນໄດ້ຮອດເຮືອນຮອດຊານດອກເນາະ ມື້ນີ້ມາແວະຖຽງນາຄືເກົ່າ ເພາະວ່າມື້ນີ້ມີງານພີ່ນ້ອງຢູ່ຖຽງນາ ບ່າວດອນເພິ່ນອັນໄດ້ຂ່າວວ່າ ອັນຈັດງານຈັດງານໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງກໍເລີຍມາແວະ <laughs> ມື້ນີ້ອ້າຍສັກทางฮาวายเพิ่นซื้อแบะสู่กินพี่น้องก็เลยออกมาเถียงนาหลายคนเลยพี่น้องเอ้ยครบทีมงานเต็มอยู่ โอ้ขอบใจเลยขอบใจเลย
เบิ้งหาซีมเบิ่งแน่นอน
อืม
เบิ้งชิมเลยสบายด
สีวัสดีอาก้อย
โดยสบายดีมากกินแน่
บอ
ถ่ายคลิปเดี๋ยวแน่
บอ
โอ้ที่คอยเด้สุกที่เจะเลยเออ
เมืองเมืองสิปอดเนาะ
มา
จะจะกินไรไอ้ยังบ่ยังบ่
ยัง
เด้บอกอันอันนั้นไปซื้อปลาแดงนะไป ออกไปนอกไป
แซ่บบ่
อืม
เออไป นี่นอน
จะสื่อใช่
ซื้ออยู่เนาะโอ้นี่ไปลง
ไป
แซ่บไปเลยเลย
พากันออกไป
เออ ไปพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่ามื้อนี้มีไผแน่เนาะออกมาลิ้นหน้า
ปลาแดก
คนทำอีกก็คือเพิ่งอาก้อยสบายดี
สบายด
มื้อนี้เดี๋ยวข่อยีสิผูกแขนจะเลิกบ้านเกิดข่อยพระท่านได้ผูก
พอดีแล้วจะผูกคนไปซื้อเบี้ยให้ดอน
เออ ดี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 เดี๋ยวสิผูก
สองแก๊สได้เด้อ
สองแก๊สจักเท่าไรถือเท่าไร
ถึกห้าแสน
เออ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 เดี๋ยวสิซื้อให้กินฮะ
เออกูวันเกิดกูได้วันสิซื้อให้กูมันวะ
อันนี้มีไอดอนนำสบายดีบาดอน
โอ้ เด้ขอซื้อมาเลยสบายดีพี่น้อง
ไอ้ซักบ่ซื้อแบะ
ซื้อมาเติมอีก
เออ
ให้กิน
ขอบใจไอ้ซักอะไรเนาะ
ขอบใจไอ้ซักเด้อ
เออเพิ่นสนับสนุนแบะอะไรเครื่องดื่มมาเนาะ
โอ้ไอ้ซักคัก
ใจหลาย
สลองหน้าเลยเหรอบ่
หลาย
เออเพิ่นอยากให้หมู่เฮากินนี่แหละยูทูบเบอร์เฮาแบบผู้ใดมาร่วมโตกันเอามากินสร้างสรรค์เนาะ
อืม เออผู้ใดมากก็ได้กินเนาะ
เออ
ผู้ใดบ่ได้มากก็บ่ได้กินบ่าวบ่ได้ขายบ่ได้ก็คือบ่าวคำสีสบายดีจ้าบ่าวคำสี
บ่
เสียรสชาตินะสบายดีพี่น้อง
สบายดี
อย่าซูมแห้งเด้อใช้ฟิลเตอร์ให้กูได้ได้ถ่ายกู
<laughs> บ่าวคำสีนี่โอ้อิหยังก็โสดแล้วว่าบ่าวคำสี <laughs> เดี๋ยวถามเจาะละลายแล้วสิหายเงี้ย <laughs> แล้วก็ทีมงานอ่าไอ้จันเนาะสบายดีไอ้
บายดีบายดี
ไอ้เคยบ่าวสากลพี่น้องเอ้ย
บ่นาเราโสดนะโอ้
<laughs> วันนี้เพิ่นพากันมาเฮ็ด
บ้าบ่ไอ้จันมีเมีย
มันจะไปซื้อผ้าเนาะดอนเนาะ
อันอาหารกินอยู่นี่แหล้วเนาะ
เนี่ยมาถ่ายกินหนองมันอยู่
ก็มีหลายเดี๋ยวสิพามาเบิ่งแหน่ว่ามีไผบรรยากาศอยู่เถียงไร่แถวหน้าเฮา
ม่วนเชียว
เถียงหน้าตัวนี้รู้สึกว่าช่วงนี้มีแต่งานพี่น้องเอ้ยงานหลายหลายคนต่อไปก็คือโยบ่าวลาวสบายดี
สบายดี
เปลี่ยนชื่อซ่องหรอบ่
เขาไม่ได้ซื้อโยบาวล่าวนะ
โย ดี บี เค คือเก่าฮะ
อ๋อบาโยเด้
บาโยว่ะเปลี่ยนไหมล่ะ
บ่น่าจะบอกเขาเดี๋ยวกูนี่เขาบอกกินอยู่
จักแล้วบ่เคยเบิ่งจักเทื่อนะ
โอ้บัดหมู่ละเบิ่งคลิปเพิ่นเพิ่นละบ่เบิ่งคลิปหมู่
บ่เคยกดเข้าเบิ่ง
เออเราเห็น
ว้าทุกคนมื้อนี้คนมาหลายม่วนอยู่ได้สบายดีอันนี้ก็บ่าวตุ้ยกลางหน้านะพี่น้อง
สวัสดี เอฟ ซี บาสุกเนาะ
ยูทูบแบะคือกันเด้อนี่พี่น้อง
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์เด้อนี่เด้อ
เออ
อืม
พากันออกมานี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแบะ
พากันมาลิน
มีสาตรงสาติสาติสบายดีตี้
แม่นนั่นแหละ
โซ่กล้ามดากใส่กล่องก็อยู่
เมื่อคืนนี่มานเนี่ย
เห็น
ไอ้ตุ้ยถามหาอยู่ชาวตีบอยู่ไสชาวตีบอยู่ไส
เห็นบ่ สาติไปใส่ โอ้สาวดิตะสาวผมยาวก็มาเนาะสบายดี
สบายดี
มื้อนี้เสี่ยวจะบ่มาเนาะ เสี่ยวจะไป
จักไปทางไหนแหละ
เออจะไปทางไหล
ชวนมาอยู่ไหน
เออส่วนมาอยู่บ่
ไปแบบโอ้มือนี่กับบุญบ้านเพิ่นเพิ่นชวนไปกินข้าวปุ้นอยู่
เออ คือบ่ได้ส่วนข่อยซะ
บริชวนจังได้แล้วว่าแต่เป็นมื้อว่านนี่
แม่นซะบ่ อันนี้ผู้ใดนี่สบายดี อ่ะสบายดีถูกสบายดีเบิ่ง
ไป
อันนี้ร้านบาวสากลเนาะจะซื้อหยัง
ตัน
ฮะ
ตัน
ซื้อตัด ซื้อเสือขึ้นมาหาป้าที่โตคือใส่เสือเนาะไอ้แท้
ไปเอาคลิปลงว่าบักน้อยๆนะคือว่าเก่งแท้อะกอย
อันนี้ร้านบาวสากลเนาะตั้งแต่ตั้นพี่น้อง
ตอนกูไปแก่ก็หมายมึงดิ
เป็นตะปุอยู่ จะเฮียนปอไรด่ะเจ้า
โอ้ยสั่งเลย
อนุบาลหรือบ่ได้สิขึ้นปสอง
อ่ะนั่ง
ยังอีกจักปี บ่ ยังอีกจักปีสิขึ้นปสองอ่าบ่จักสับ
แซ่บบ่มัน
ทุกคนมาเบิ่งทางนี่เนาะเป็นพอคงพอครัวเฮา
เฮ้ย ถ้าสมมติเขาได้ลูกแล้วเขาได้อุ้ม
มีหลายคนเลยแหละ มื้อนี้ งานใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้มีบ่าวสากลนำแน่มีพ่อธรรมักแน่มี บ่าวหยังอันนี้สบายดี
สบายดี
โอ้
โอ้สบายดีสบายดี
ไปนี่ฝ่ายฝ่ายพ่อครัวเนาะ
สบายดีบ่าวทุกเออ
บ่าวสากลนี่เฮ็ดเป็นเนาะ
มากกระดินขี่รถเขาให้ดินขี่รถ
เออเขาให้ลิงขี่เลย
ทางไปเลือกเอากระดูกมากระดูกสันหลังมัน
เป็นอันนั้น เฮ็ดแบะพี่น้อง
เออกระดูกสันหลังตัวอายเอา
แบะหรือว่าแพะเนาะฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นแพะ
มาพัน ตกน้อยหนึ่งก็ได้น้ำ
ฝั่งลาวนี่นิยมกินขนาดพี่น้องแบะนี่ แซ่บ แต่ว่าคนไทยนี่เขาจะเขาจะบ่เคยกินหรอกเขาว่ามันเขาว่ามันขิว
เออบ่าวทุกไปเช้าอยู่นี่
อิหยัง
เจ้าบริเวณไทยหน้าว่าเจ้าคือจังเห็นลำอยู่ บ่ต้องเกี่ยววะ
น่ะข้าวบ่ถอก
บ่ถอกมันตายเลยวะ
เออเป็นอะไรบ่ได้เกี่ยวซ้ำปีนี้บ่ได้กินข้าว
เออแบบ แบบ แบบเขาคอยนั่น พวกไรดำมันบ่ได้เกี่ยวเลยแต่ว่าพี่อภัยมันโด
ทิม เออ เออ
มันก็บ่ถอก
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้ถอกบ่ได้กิน
เขาบ้านได้เขาบ้าน
ปีนี้เห็นบ่าวสุกสะดวกสบายพี่น้องบ่ได้เกี่ยวข้าว ข้าวตายจนเบิด คือสิเป็นสุบอนนะเนาะ
เป็นของเขายังเป็นพวกตัวเขาสามมายังกันตายเบิด
เป็น อืม เป็นทั่วลาวนะไผก็เป็นเผียมันลงมันเป็นน้ำปีมัน อืม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง เป็นสิพากันเฮ็ดแต่สิเฮ็ดเมนูอันนั้นอบกับปิ้งมั้ง
ต้มสดน้ำ
ต้มน้ำบ่
มันจะตก
อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง บรรยากาศอยู่นาเฮาก็สิประมาณนี้ โอ้
เลือกเอาอ้าง
สำในเมืองเนาะรถใหญ่สี่หาคันพี่น้อง อันนี้รถบาวคำสี นี่รถบาวดอน ทางนั้นรถไอ้เพิงกับรถบาวสากลเนาะพี่น้อง ໂອ້ ຖ້າມີເງິນນີ້ເຮັດເປັນພື້ນທີ່ດີໆເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮັດເຮືອນ ແບບເຮັດເຮືອນຢູ່ຫັ້ນນະ ມີຫ້ອງນົງຫ້ອງນ້ຳ ແລ້ວก็ ອັນປັບດິນດີໆນະພີ່ນ້ອງ ເຮັດທາງເຂົ້າເນາະ ເອົາຫີນລູກລັງມາໃສ່ ໂອ້ ເປັນຕາຢູ່ຢູ່ແລ້ວນີ້ ຄົນຫຼາຍ ຄັນມີເງິນຢາກເຮັດອັນນັ້ນນະ ຢາກຊື້ລົດนั่นน่ะนะพี่น้อง รถเกี่ยวข้าวมารับจ้างเนาะ โอ้ คือสิคัก
ทักว่าบ่สุก
คักเลยเว้ย หน้าข่อยแล้วนี่
แม่นบ่
เออ
มันตัดลิ้นก็แล้ว เฮ้ย มันตัดลิ้นแล้วมันตัดลิ้นแล้ว
มื้อหน้า อันนั้น
เมื่อนั้นได้สาวมาเอาทางตรวจนะเด้
คันเฮ็ดอันนั้นคือสิคักเนาะบ่ดอนเนาะ อันนั้น
มันบอกคุณสาว
เออเขาบอกว่าเอาผู้สาวมากินเบียร์ที่ตัด
แม่นบ่เพิ่นเว้าบ่
เขาก็ไปดึงเขามาเขามาเขามาเอาอันตรวจนี่เด้เออไปกับไปก็
บ่
ไหนเรา
ไททันมันเว้าความจริง
เบิด ใส่อยู่ได้ไงเบิด
แน่ แน่ เฮ้อ แน่
กูบอกมึงก็ดีว่าแฟนกูนอตัดเอ้ย
คันอยาก อืม เสร็จ
เขามาเอาดังตรวจมันก็บอกว่าใช่แหละ
ตายบ่าวเผิง
จะค่อยผู้หญิงนะ
สอง
งามบ่
<laughs>
งามบ่ ให้งามคนไหนกับผู้หญิง
อุ้ย
อ้าวอะไรกินน้องครับว่ะ
เอ
<laughs>
อโอ้อยู่เป็นเว้ย อยู่เป็นเว้ยมึง
จะบอกแม่เว้ย
หลอดแล้วหลอดโม่แล้ว
ที่เจ้าเลย
ไอ้พี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง
บ่หยอกมันบ่นาหยอกเลย
มีอันบ่น้อยบ่อันเนี่ยเนาะ แต่ว่าเพิ่นออกไปนอก
เอาดังกวดเลยเด้มือน่ะเด้กดแว่น่ากวดเลย
โอ
นี่บ่เข้าซ้ำตะดอน
้อันนี้แจ่วบีบาวซีพี่น้อง
ตะดอน บ่เข้าซ้ำบ่เข้าซ้ำ
เซฟคำซีเนาะ เพิ่นเซียนเรื่องแจ่วอันนี้ดอกพี่น้อง เฮ็ดแจ่วซอยจงซอยจุนี่เซียน เพิ่นออกมาแต่เช้าพู้น ถ่ายคลิปอยู่ว่าบ่าวซีมื้อนี้ ถ่ายเฮ็ดแจ่วบ่ อันนี้แจ่วสูตรเพิ่นเนาะพี่น้องขี้เพียแล้วนี่
ถ่ายคือกันนะคอย ทำไม่ได้คลิปหนึ่งเลยเด้อ
เอ้ยอันนี้มันสีแดง
เออ
ช่วยกันได้
<laughs>
เดี๋ยวเมาก่อนนะ
มีแต่ยูทูบเบอร์แล้วอยู่ในนี่ ถ่ายเอาเลยผู้ใดมีคอนเทนต์ก็ถ่ายไปเลยเด้อผู้ใดลงก่อนก็ได้เปรียบ <laughs>
ซุกแต่แท้
โอ้ยขอยบ่ได้ยากหรอกข่อยข่อยลงยามใดก็ละเอฟ ซี ข่อยหลาย
ที่คะแนนแล้วบ่สุก
อืม <laughs>
ลงยังได้ก็ได้ดอก
มื้อนี้
ประแดกครับประแดกอาจารย์
มื้อนี้กินเบียร์นำเพิ่นบ่ได้พี่น้อง ไปตัดเหงือกมากินแอลกอฮอล์บ่ได้
เจียวขาประแดกอย่างเดียวพอ
คือสิบ่ได้เมาบ่ได้ม่วนนำเพิ่นหรอก
จบ
เนาะ
บ่ม่วนเด้
อันนี้ปิ้งเด้อพี่น้อง
อายสิเฮ็ดเองดอก
ปิ้งแบ้ อันนี้สิ
กับบอลอนเลิก
ปิ้งเมนูปิ้ง กินมันก็สิคิ้วๆออกหน่อยหนึง เอฟ ซี บางไทยเพิ่นมาอ๋ออยู่ทางลาวเขากินเสียเนาะ เขานิยมกินแต่ก็นิยมเลี้ยงพี่น้องอยู่ทางบ้านบ่าวสุกนะ ขายได้ราคาดีได้ แบะนี่
ตู้สำนีบุคิ้ว ในแห้งกูนี่จะค่อยคิ้ว
เนาะ
อ๋อเก็บไปเฮ็ด แบบพวกปรับ
เอาไปเฮ็ดปิ้งนี่แซ่บเลยพี่น้องลองเบิ่งเด้อผู้ใดมาเที่ยวลาวอยากลองซิมเบิ่ง มันมีร้านขายนำอีกเดะปิ้งอันนี้ปิ้งแบะอันนี้
อยู่ไทยบ่ได้มีเด้อหาปิ่งแบะ
บ่มีดอกเขาบ่ บ่
เขาบ่กิน
เออเขาบ่กิน แล้วก็บ่ค่อยมีคนเลี้ยงอีกนะ แต่ว่าอยู่ลาวนี่เลี้ยงขายตะพึดตะพือพี่น้องคนซื้อหลาย มีร้านอาหารรับซื้ออีก แบบคล้ายๆร้าน ปิ้งเป็ดปิ้งหยังหั้นนะ
เกี่ยวมันเกี่ยวหูเนาะเออแม่นมาเจ้าจะขาเฮิงเต๋อ
มันเคยกินจักเทื่อเลย
ปาด
หักสูตรแถวบ้านเขากินตลอดหักมื้อนี้ก็สูตรอิหยัง
คำซีบัน
ตอนนี้บรรยากาศเพิ่นเฮ็ด
สูตรคำสีบันพีนสะบันนเขตเนาะ
เมนูแล้วเนาะพี่น้อง
ยำเข้าไปมันสิได้รสชาติของอันนั้นใบบิคิวมันสิออก
อันนี้ เลือดแปลงแบะ
ฝาดๆจักหน่อยหนึ่งโอ้
ข้อยก็บ่เคยกินจักเทื่ออืม
มันสิไล่รสชาติแน่เลยเว้ย
ซีมเบิ่งบ่าวสกล
มามาเลยพี่น้องเด้อ
บ่คิ้วบ่คาวบ่
ขอตรวจขอไฟเอฟซีบ่าวสุกเนาะ
บ่บ่ข้าว
มาลองซีมเบิ่ง
หักแซ่บเลย
อ่า
มื้อนี้เพิ่นสังสรรค์กันเด้อพี่น้อง
หรือแป้งนัว
มันหอมนะมาเอาสีมันปิ้งเนาะ
เลือดแปลงอันนี้เนาะอืม
ไปได้เว้ย
คนบักหล่อๆมันกินเลือดแปลงแบะให้เอ้ย
ได้อยู่ เออกูก็ว่า
พี่น้องเอ้ย โหบ่าวบ่าวอากอยก็กินเนาะ
โอ้ยสามคำนะ
อ่า
บีบมะนาวใส่น้ำกินเบิดนะคอยอ่ะ มันกับ เสือตายยังกิน
ตอนนั้นอยู่เฮือนไอ้เพิงหันเลือดยังซะ
นิตะก็กินบ่ฮะ
เอา
ดี
ว่าหรือว่าเลือด้
เอ ย
ว่าหรือว่าเลือดแป้งนัวเว้ย
อืมแซ่บบ่
อากาเซ่คะแนนมีกะปิกับมักเพชรนี่แซ่บโลด
ถึง ข่อยลองซิมหน่อยติ
มันบอกข้าวอืม
ถือแหน่บาดนี้
เป็นเนาะจ้ะเนาะ
ไม่ได้ข้าวเดียวเบิดได้นี่
พี่นาที่นี่
มันบอกข้าว
เบิ่งเบิ่ง
แซ่บกว่าอยู่หันเวียดเซโนอีก
เคยกินแต่ เลือดแปลงเป็ดพี่น้อง
แซ่บก็ต้องกินบ่
แซ่บก็เลยแป้งเป็ดอีก
เอาใบมันสิพี่ใบขี้หูดกับโหสิไข่มันตัดข้าวอีก
หน่อยแล้ว พี่น้องกันนะ
เลือดแปลงแบะครั้งแรกในชีวิตเอาลองชิมเบิ่ง เพราะว่ามันแสบเอา
กาเซ่
เป็นได้เป็นได้ท่านเป็นได้
มันสุกหรือดิบเนื้อมันเนี่ย
แจ๋วอยู่
ดิบไปแล้วเลือดแดงไปเนี่ย
เนื้อ บ่ว่าเนื้อมันฮะ
อ๋อซุก
ให้ให้กูเรียนตำเฮาหัวอยู่
อืม
เรียนตามหัวเบียกไปเลย
อู้แซ่บเนาะ
เฮ้ย
กระทึกน้ำติ้วเองนะ
อ่ะ
จะสังเกตอยู่เฮ้ยจะคล้องมันก็กินวะ
คำเดียวพอเด้อเปล่าคำเดียวนะ
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่นี่มันต้องมีคำที่สอง
ทำมักเพชร
<laughs> บอบอคำเดียวพอ
มักเพชรกะปิอันนี้ครับ
อืมแซ่บเนาะ
สุดยอดแล้วที่มือแต่ครับซีเลย
เอาคำที่สองก่อนเด้อ
คือเพิ่งว่ามีกะปิกับเพชรเนี่ยแจ๋ว
กะปิมักเพชรนี่สุดยอดเลยสิ
มันได้กับควาย ให้ควาย
อย่าพาอย่าพาอย่าพา
เดือดแปลงแบะคำที่สองของชีวิต
<laughs> มันยังสิมีตัวหนาอยู่
มันต้องลองเบิดเกิดขึ้นมาเนาะ
อื
คัน
ม
คันบ่ได้เอาคลิปในโลกแมันบ่าวสุกอันเสียแล้ว หาบ่เห็น
เสียไปใช้อีก
หาบ่เห็นแล้ว
เป็นของยาคูเนาะ อ๋อคำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
กูกลัวเพื่อท้องมึงเองแหละกูว่า
ตาออกแสงไอ้น้ำสี
แจ๋ว
แต่บ่มักบ่บ่อยู่แต่กินเบื้องนั้น
อ้าวใช่ป่ะคำที่สอง
โอ้อันนี้คำที่สาม
ของชีวิตวะ
มีคำที่สามมา
คำที่สามในชีวิต
ปนาวญาติเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้อง
แบบปาดบ้า
อืม
หอมโหแล้วก็
จ้างเฮ็ดเนาะบ่าวคำซีเนาะ
ข้าวบ่สรุปว่าข้าวเอาสรุปบ่เนาะพี่น้อง
ข้าวพี่น้อง ข้าวเดียวสิเบิดแล้ว
เขาเข้าไม่เนาะตัดแซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
คักอีนี้สิโอ้
เจ๋วว่ะ
โอ้
แห้ง
หนึ่งวงเลยพี่น้อง
ไปเลย
เลือกเบิ้งเด้อเด้อผู้ใดอยากเบิ้งคลิปเลือกเบิ้งเด้อเด้อ
แซ่บก็เอามาอีกเลย
เอาบ่แซ่บ
เอาไปก่อนเนาะ
เอาก็บ่เอาจากคันมาแซ่
มีแต่ยูทูบเบอร์แล้วคนจะนับหนึ่งสาวตีบสองอลิตาสามมากอยสี่บาวโยหาบาวตุยเจ็ดเออหกบาวสี
อ่าแล้วก็เจ็ดเลย
เจ็ดบาวน้อยๆแปดบาวอันหกบาวสกล
อ้าวแปดพยมหก
เออ
โอ้ยเก้า
สิบบาวดอนสิบเอ็ดบาวซุก
เจ้านับใหม่ซะ
สิบสองเอื่อยมีแต่ยูทูบเบอร์เออสิบสองสองบ้าพี่น้อง
อันนี้อ่านเอาสิ
หมอนี่ก็เฮ็ดบ่
บ่สกลนี่จะ
ได้หรอหมอนี่
บ่ได้หมอ
ว่าแต่หัว
อิ่มแห้งเลยเนาะ
มันผกสีไว้
เอา ก่อน
คนมาดินซื้อคนมาดินสองมันน่ะ
ย่านบ่ทันบาวโยบาวโยสดเอาสดเอาข้ามบักย้ายให้มันแป๊บเดียวเบิดเนาะพวกนี้
ปานนั้นว่าสิกินแต่คำเดียวอีกินเข้าไปได้ไงวะซ่านบัดกินหลายก็ข่อยอีกเนาะ
ถ้ามีทำโบกะกินพี่น้องแซ่บเนาะ
วิ่งวิ่งอ่างให้แน่
เลือดยังอยู่เลือด
เฮ็ดอีกเฮ็ดอีกบ้างสิ
เลือดจับบ่
ได้อีกทีนี้ยังทำไม
ยังอยู่เลือดมาเลือดเพิ่นเนาะ
ขอบใจไอ้ซักเด้อมื้อนี้เอาชุกกันเดี๋ยวมากินเถอะเนาะ
น้ำมันย้อยอีกเลยน้ำมัน
คอยในบาวโยน้ำมันจะย้อยใส่
บ่สุกเอ้ยเขาก็อยากกินคือกันแหน่เลือดแป้งนะ
เออแป๊บนึงคำสั่งคำสั่ง
แต่ซีบริตา
ปีกพี่น้องก็เนี่ย
ซิมละคำหนึ่งซิมคำเดียวซิมแล้วมึงกินนี่แล้วเบาสุกก็กินมันหาคำเลย
โอ้
สามสามไอ้จัน
Thank you ผู้ชายจะกินเนาะ
ไอ้จัน
โอ้
ไอ้จัน
อืม
ไปแล้วบ่กิน
ผสมหน้าตาพอดี
ไอ้จัน
อ่าน้ำจิ้มกับมา
ไก่ลงมาไก่ลง
สวัสดีจ้าเอ้าสเตอร์หน้าไปไหนเนี่ย จ้าหญิงไหมเบิ้งสเตอร์หน้าไปใส่
แกออก
แกออกโอ้ยฟันเหี้ยหลานก็ยิงไม่อีกบ้านนึงเจ้าขึ้นหน้าปก เนี่ยมากอกผิดดิ สเตอร์หนาเหี้ยเลยร้านกว่าเจ็ดปีบอกฮอดว่าเจ็ดปีเจ็ดปีสเตอร์เหี้ย ລູກຫຼານມາເຕັມຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຈັກໃຜເປັນໃຜເນາະ ຫຼານຂ້ອຍ
เฮ้ยเด็กออกยังเฮ้ย
ນີ້ລູກວ່າແລ້ວ ດິງດິງ ສະບາຍດີ ດິງດິງ ບໍ່ໄດ້ຍິນຊ້ຳ ອັນນີ້ຢູ່ນີ້ອີກວົງໜຶ່ງເນາະ
ก็เป็นศูนย์ศูนย์
ໝໍປອກັບມາເນາະ ສະບາຍດີ
ມາແລ້ວງານຕູ້ງານຕູ້
ເອີ ງານຕູດເນາະມື້ນີ້ເນາະ ພຸ້ນ
เออ
ອ່ະ ຍົກຍົກຍົກ
ไปดีเด้อไปดีเด้อ
มาเบิดคนนี้ไม่เบิดเย็นไหมมันบ่แจกไปน้องเอาใหม่
ອືມ
ไฟบอกบ่แจกเอาไหมเอาไหมมานำกันนี่
ຢູ່ໄຮ່ ຢູ່ນາ ເຊເຊເຊ ດຽວໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດລວມເດີ້ພີ່ນ້ອງ ປ້າ ມື້ນີ້ແບບຄົນເຕັມຖຽງເນາະ ຊ້ຳບຸນບ້ານເດ້ນີ້ເນາະ ຜູກແຂນໜ້ອຍ ຜູ້ຄັນນັບລວມນີ້ມີຢູ່ສາມສິບຄົນ
ถ่ายคลิปกัน
ໂອ້ ຄັນມາຢູ່ນີ້ຊິບໍ່ແບບຍາມບຸນບ້ານກູຢ້ານຄົນຄືຊິຫຼາຍເນາະ ມັນມາງ່າຍເນາະ ມັນບໍ່ຄືບ້ານຕ່າງໆນະ ບ້ານຕ່າງໆມັນເຂົ້າໄປຍາກເນາະ <laughs> ເບິ່ງແນ່ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງແນ່ ນັບແຕ່ອົກຫັກຫັ້ນເປັນໄປທົ່ວທີບເນາະ ໄອ້ເພິ່ງເນາະ ໄອ້ຄຳສີ ໄອ້ຄຳສີແລ້ວເລີ່ມເປັນໄດ້ไรพี่น้องถ้าตั้งแต่อันน่ะมาอะฮะ ເອີ ເປັນໄປສະຖິຕົວແລນ <laughs> ໂອ້ ເປັນເຫັດອັນນີ້ຫຼາຍເມນູເນາະພີ່ນ້ອງ Thank you ไอ้ซักເດີ້
ใจอ่ะ
ໃຈອ້າຍຊັກຫຼາຍໆ
อะไรเนาะ
ມີແຕ່ໄອ້ຊັກເນາະ ຊື້ໃຫ້ກິນຍາມໃດກໍດີ
แม่นแม่น
ໃຫ້ກິນເບິດສຸຄົນພຸ້ນ
พอได้กิน อ่าเพื่อน
ໄອ້ຊັກเราเห็ดຄັກ ຫຼາຍ
ไก่ใหญ่ใครจะจะบอดต้องไก่ใหญ่
ອືມ
ไก่ใหญ่ใจสปอร์ต
ອ່ະ ປີ້ງປີ້ງປີ້ງ ມື້ນີ້ຄືຊິໄດ້ປາສຸກຫັ້ນບໍ່ໄດ້ກິນເບຍນຳເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າ ໂອ້ຍ ເອົາໃໝ່ເບິ່ງ ເອົາໃໝ່ ເບິ່ງ
ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຢ່າເນາະ ກໍຂໍຂອບໃຈແຂກທຸກໂຕະທຸກຕັ່ງນະທີ່ເດີນທາງມາຈາກນະຄອນປາກເຊພຸ້ນເນາະ ໄປທາງເບົາຕຸ້ຍພຸ້ນເນາະ ແລ້ວມາທາງອັດຕະປືພຸ້ນເນາະ ຂອບໃຈທາງບ່າວສະກົນເດີ້ ກໍມີກຽດເຂົ້າຮ່ວມພຸ້ນເນາະ
ເປັນຫຍັງຕ້ອງ ເປັນຫຍັງຕ້ອງມີສຽງສະອື່ນແນ່ນະ ເອັກໂຄວ່າຕິ ເອັກໂຄເດ້
อาสาวช่วงนี้เนาะกับทั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นว่าเนาะ
<laughs> เพราะแต่เพราะแต่สูตรดีล่าเลิกขนาดเนาะ
อ่ะเด้อแขกทุกท่านทุกท่านกับม่วนซื่นตามอัธยาศัยเพิ่นว่าเนาะ
ເອີ
เอาสำหรับอยู่หมองใดแจใดเนาะอยากฟังเพลงใดก็จดใส่แจหน่อยกันเข้ามากันแล้วกันเด้อ เอาถ้าอาจารย์โยมนะเนาะประกอบหนึ่งผลงานเพลงหมดแล้วเอ้าขอตบมือสุดๆให้จังหวัดเด้อ
ขายไก่ใส่บัตรเชิญพี่น้อง
อืม
บ่มีคาราโอเกะดอกเฮ้ยบ่มีอะไรดอกลิขสิทธิ์
แม่นเถอะบ่บ่มีบ่เอาห้องห้องโซ่โซ่สิปิดคลิปเลยเนี่ย บ่มีอีหลีบ่ โอ้ย โอเคโอเค
แก่ให้กับเจ้าบ่าวคำสีก็แล้วกันเด้อขายไก่ใส่บัตรเชิญเนาะ อย่าเสียรักไก่ให้ดอกไปขายใส่บัตรเชิญซะนะ
โอ้บ่าวคำสีคือเนาะ
มาบ่าวสุกมาเลย
ไปกินบ่ได้แล้วข่อยเอา
บ่าวสุกก็ตัดแขวเนาะ
<laughs> นักห้องหาเอ้ย
ห่างกันมาโดนโอ้น้องหน้ามนเจ้าลืมได้
เอาคาราโอเกะที่เอาเออ บ่าวโยเป็นห้องเพลงม่วนนะพี่น้อง โอ้ม่วนเนาะ
บอกหักอายหมดจิตหมดใจแต่แล้วทำไมเปลี่ยนใจสั้นว่า ผู้บ่าวบ้านอื่นมาอย่างเขายืนเปลี่ยนใจไว้ว่า เสียแห่งที่หักกันมาเขามีดอลลาร์เลยได้ เป็นเคย บ่ถึงสามวันแม่น้องจอมขวัญหักเคยขึ้นบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่เอิ้นขวัญเสียงดังกังวานมาเยอะขวัญเอ้ย อายคนน้อยถือเขาปล่อยบ่ได้
ถึกเขาปล่อยบ่ได้เป็นเคยโอ้ม่วนเว้ย
เป็นเคย แฟนของเฮาเขาเอาไปใจหากเลยลงไปเป็น
ห้องม่วนเนาะวายโยเนาะ
บ่สมหวัง เมื่อ
มืองานกินน้อง
งานกินดอง เงินไม้ใส่ซองลงในทางไกล
โอ
พอ้ย้อนหนุ่มอาเซียเงินหลายแย่งแฟนเข้าไปเสียใจในหัง
คนแซวคนห้อง
เจ้า คนห้องแห่เคยกินน้องน้อง
อยากช่วยกินน้องน้อง
อย่างสมหวัง ส่วนตัวเฮาความฮักมาพัง ถูกสาวทางหลังได้เป็นเคยปอย
สบายดีตี้
ลาแล้วลาเด้อลาแล้วเด้
สวัสดีพี่น้อง มวยมือนี่ขอบใจไอ้ซักเด้อ
อพี่สาวเมือง
Thank you เด้อไอ้ซักเด้อ
ให้เขาดมสอบแก้มเปินไว้ไว้ขอทางนั้นจากวันนี้ หากมี
ດ້ໄດ້ ມ່ວນເນາະ ແລ້ວຮ້ອງມ່ວນເນາະ ໄປເປັນນັກມວຍໄດ້ເລີຍ ໄປເປັນນັກມວຍໄດ້ ບາໂຍລາວຮ້ອງເພງມ່ວນອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ ສຽງລາວມ່ວນເນາະ ມີຫາງສຽງ ລາວຮູ້ວິທີຮ້ອງ ແຕ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວສຸກກໍໄດ້ຊິປິດບັນຍາກາດໄປພຽງສ່ຳນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເພາະວ່າຕໍ່ໄປມັນຊິມີແຕ່ຄົນເມົາຫັ້ນນະ ກໍເລີຍວ່າຊິຖ່າຍໄວ້ສ່ຳນີ້ພໍເນາະ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ້ພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ ຍິງແຂ້ວເບິ່ງບາດໜຶ່ງ <laughs> ເຈັບບໍ່ ເຈັບຢູ່ບໍ່ ແຂ້ວຮ້ອນແລ້ວຫຼານກ່ອນນະ ມາບັກໜຶ່ງນີ້ ມາບັກເພດ